สวัสดีค่ะน้ำหวานนะคะ เป็นสมาชิกชมรม TO BE NUMBER ONE ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาถ่ายบรรยากาศว่าตอนซ้อมเราเป็นยังไงนะ พี่ว่านำเสนอระดับประเทศรอบนี้จะปึ้งไหมคะ
ปึ้ง
ปึ้งเลยใช่ไหม
ปึ้ง
Day two นะคะ บอกเลยว่าปวดตีนมาก แต่ก็สู้นะคะ
วันที่สองของการซ้อมแล้วรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกว่าตื่นเต้นแทนนักเรียนนะคะ เพราะว่าจะแข่งวันอาทิตย์นี้แล้ว ก็ขอฝากทุกคนทำให้เต็มที่นะคะ สู้ๆค่ะ รางวัลเราต้องนำกลับมาให้กับโรงเรียนได้เต็มที่เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
รู้สึกยังไงคะ
อึดอัด
เออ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 
ตามสภาพค่ะ
ซ้อมวันที่สองแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
TO BE โรงเรียนปลวกแดงวิทยาคมปึ้งมาก
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันการแข่งขันจริงรอบจริงแล้วนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นักเรียน TO BE ทุกคนค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่รถบัสตอนนี้เรากำลังจะไป
อิมแพค
ไปกันต่อ ตอนนี้เราอยู่ที่
มอเตอร์เวย์
ไปกันต่อ ตอนนี้เราก็ถึงกันที่
อิมแพค นี่คือบูธของพวกเรานะคะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ ส วยมาก แข่งเสร็จแล้วค่ะ ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ตื่นเต้นมากๆลิ้นพันแบบรัว
อย่าร้องไห้ค่ะ สวยค่ะ ทุกคนเก่งมากเลยนะคะ อาจารย์คะขอถามความรู้สึกที่เด็ก present เสร็จหน่อยค่ะ
ดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอถามความรู้สึกหลังจากที่เด็ก present เสร็จหน่อยค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ เยี่ยม very good
ชื่นใจที่สุดเลย คนนี้ล่ะคะ
ให้ทายว่ากิฟตำในหัวมีกี่ตัว
ว้าว เอ้ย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